ขอเลือกที่ว่าเคสเบาหวานแห้งแล้วกินยาละลายริ่มเลือดนะคะ ก็คือที่ว่าแกไปรักษามาในหลายๆทาง ถึงขั้นว่าไปนอนรอตัดขาที่โรงพยาบาลแล้ว แกก็เลยโทรมาบอกว่าแม่ไม่ไหวแล้วแม่ต้องทำยังไง ก็เลยบอกว่าทางเลือกสุดท้ายของแม่แล้วก็คือกินเจล ถ้าตัดขาก็คือต้องตัด งั้นก็เลือกกินเจล แต่
ค่ะ
บอกหมอว่าอย่าเพิ่งตัด ก็เลยส่งไปให้แกก่อน3กล่อง แล้วก็กินวันละ3ซอง สีเขียวอ่อน2ซอง สีเหลือง1ซอง จากเนื้อที่ขามันตายไปหมดแล้ว ก็บอกแม่ว่าเนื้อที่ตายไปมันจะไม่งอกมาใหม่นะ แต่พอกินไป1อาทิตย์ เนื้อมันก็เริ่มงอกขึ้นมาใหม่ เนื้อเริ่มมีสีแดง พอกินไปเรื่อยๆ เนื้อมันก็งอกมางอกมาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนปัจจุบันนี้เนื้อขาเป็นเดินมาได้ปกติ ไม่ต้องตัดอะไรเลย ก็ทุกวันนี้แกก็ออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนปกติธรรมดา แล้วก็แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมอีก ตัวนี้ทำเคสไปแล้ว อันนี้เคสเต้านมนะคะ เมื่อต้นเดือนก็มีคุณแม่แกอายุประมาณ 77 แล้ว แต่ว่าไปผ่าตัดเต้านม แต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นอะไร เพียงแต่ว่าผ่าตัดรอบแรก แล้วก็มารอบ2 แต่ก็กินยาของหมออยู่ แล้วทีนี้พอบังเอิญคุยกันที่ตลาดแม่ก็เลยนัดกันเจอกันอีกวันหนึ่ง แล้วก็เลยตัดสินใจกิน ตอนแรกจากที่มันอักเสบมาก ต้องไปหาหมอให้ได้เลย คือเนื้อมันบวมมาก บวมจนแทบจะแตกแล้ว ก็เลยบอกว่าแม่กินไปก่อนนะ
ค่ะ
ตอนเช้ามันจะได้ไม่ปวด พอกินไป4ซอง คืนแรกตื่นมา แกบอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงก้อนมันยุบไปแล้วแล้วก็เลยตัดสินใจกินแบบเพื่อวัดผลไปเลย ตอนนี้ได้เดือนหนึ่งแล้ว จากที่ใหญ่ๆ เหลือแค่เท่ากำปั้น แต่มันจะเริ่มเล็กลงไปอีกเรื่อยๆจ้ะ
ก็คือกินไป1 เดือนนี่คือวันละกี่ซอง
กินวันละประมาณ7ซองเพราะว่า
อ๋อก็คืออูมิสีเขียวอย่างเดียวใช่ไหมคะ
กินสีเขียวเน้นไม่ต่ำกว่า3ซองต่อวัน แล้วก็กินสีอื่นไปด้วย แล้วก็ทานโปรไปด้วย มีตัวฮาร์ด ตัวกรีนด้วย ตัวเอ็กโซด้วย อยากกินทุกอย่างทุกตัว ค่อนข้างจะมีกำลังซื้อกินค่ะ
ก็คือเป็นก้อนเนื้องอกที่เต้านมใช่ไหมคะอักเสบมากเลยก็คือกินอูมิวันละ3
จ้า
ซองโปรพัท1
จ้า
ซอง
จ้า
ฮาร์ท1 ซอง
จ้า
กรีน1 ซองแล้วก็เอ็กโซ1 ซองใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อก็คือรวมเป็นวันละ7 ซองผ่านมาตอนนี้คือ1 เดือนแล้วใช่ไหมคะ
จ้าแต่หมอนัดผ่าด้วยนะคะ ก็เลยบอกว่าแม่กินดูก่อนเนอะแม่อย่าเพิ่งไปผ่าเพราะว่าอายุเยอะแล้ว แกก็ไม่มีทางเลือกแล้ว ก็เลยกินแล้วก็ยุบ แล้วก็เปิดใจกับสินค้าช่วยได้
ถือว่าแบบว่าร่างกายตอบสนองรับการฟื้นฟูได้ดีมากเลยนะคะแบบก็ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะเพราะว่าด้วยความที่ของเราเป็นสารอาหารรูปแบบเจลอะนะคะมันก็เลยแบบทำให้การดูดซึมการฟื้นฟูได้ดีมากๆเลยนะคะ
จ้ะแล้วก็แค่ต่อไปก็ของไทรอยด์อันนี้คือเขากินพวกสมุนไพรเยอะ แล้วก็เสียงเริ่มหายแล้วคอเริ่มบวม คุณหมอบอกว่าเป็นไทรอยด์เป็นพิษ ลองแนะนำให้เขากินก่อน1วันก่อน1วัน4ซอง สีม่วงแล้วก็สีเขียวอ่อน แล้วก็สีเขียวเข้มแล้วก็สีแดง ตามเซตของไทรอยด์เป็นพิษ กินวันเดียว ตื่นเช้ามาคอยุบจากบวมๆอยู่
คนไข้ผู้หญิงผู้ชายนะคะ
ผู้หญิงจ้ะ
อายุประมาณเท่าไหร่
ก็ 50กว่าๆจ้ะ
คือกินไปแค่คืนเดียวเท่านั้นเหรอ
คืนเดียวให้อัดทีเดียวเลย4ซอง เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่มีเงินกินพี่ก็เลยให้เขากินเขาให้เขาไปเลย4 ซองแล้วก็ตื่นเช้ามาเขาบอกว่ามันยุบแล้วมันก็มีแรงแล้วมันก็ไม่เหนื่อย
ค่ะ
แล้วมีน้องอีกคนหนึ่งแต่คนนี้เขายังไม่ไปตรวจว่าเป็นไทรอยด์หรือไม่เป็นไทรอยด์แต่ว่าเขาก็ไม่อยากตรวจเพราะว่าเขาเป็นเยอะเป็นพวกเบาหวานเป็นพวกความดันด้วย แล้วพี่ก็เลยแนะนำให้เขากินไป1 กล่องจัด4 สีพอกินไปประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่ไปถามอีกทีเขาบอกว่ามันดีขึ้นเยอะมากเลยจนคอที่บวมๆอยู่ยุบยุบเหมือนกันเหมือนกับเคสอื่นก็ตั้งแต่วันนั้นมาน้องก็กินเจลตลอดแล้วก็กินทั้งครอบครัวจ้ะ
ก็คือที่พี่อมรจัดไปให้สี่สีหนึ่งกล่องนี่ก็คือเฉลี่ยกินได้ประมาณ7 วันใช่ไหมคะ
จ้ะ
กินไป7 วันอาการที่คอบวมก็ยุบลงเลยนะคะ
จ้ะยุบแล้วก็ไม่มีอาการปวดแล้วก็เสียงก็กลับมา
ถือว่าแบบเห็นผลชัดเจนมากเลยนะคะ
เร็วมากค่ะแบบทุกวันนี้เวลาคุยกับลูกค้าก็ไม่ต้องคุยเยอะด้วยเพราะว่าเขาก็รู้จักแบบค่อนข้างแน่นแล้วอ่ะเจล ในตัวจังหวัดสุรินทร์บางทีเขาเดินมาเขาก็ถามเองเลยว่ามีคนแนะนำมาให้มาก็เลยนั่นแหละอธิบายปุ๊บปุ๊บก็จัดไปให้เขาเลยช่วยคนได้เร็วช่วยได้เยอะด้วยแล้วก็บางคนก็คิดแต่ว่าไม่มีเงินไม่กล้ากินก็เลยบอกว่าซองละ100 กว่าบาทซื้อกินไปก่อนไม่มีใครเขารอให้มันรวยหรอกค่อยกินมีน้อยก็กินน้อยไปก่อนก็พอเขาเริ่มกิน2-3 ซองมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นก็ตามนั้นเขาก็มาตามเองไม่ต้องไปติดตามเขาชีวิตของตัวเองอ่ะมันต้องลงทุนให้ตัวเองไม่มีใครมาลงทุนให้เราหรอกไม่อยากหายก็กินไม่อยากหายไม่ต้องกินมันง่ายๆขนาดนี้แหละ และทุกวันนี้ไปเร็วด้วยแป๊บๆแล้วก็ไปละอีกอย่างพวกสโตรกพวกปวดหัวอะไรนี่ก็เยอะมากเลยทุกวันนี้แต่ว่าเขาก็พากันหันมาใช้เจลกันอย่างกรณีที่ว่าไม่มีเงินอ่ะเขาไปหาหมอมาทั้งชีวิตเขาบอกว่าทั้งขายที่แล้วหาไปหามาก็กลายเป็นไตปัจจุบันฟอกไตอยู่แต่พอเริ่มหันมากินเจลก็ดีขึ้นดีขึ้นเขาก็บอกว่าถ้าเจอเจลตั้งนานอ่ะก็คงจะไม่ถึงขั้นที่ว่าขายที่ขายทางแต่พอกลับมากินเจลก็ชีวิตก็ดีขึ้นดีขึ้นทำให้เขาเห็นว่าไม่ใช่เฉพาะคนมีเงินนะที่จะกินเจลคนไม่มีเงินก็คือจำเป็นต้องกินน่ะคนไม่มีเงินเพราะว่าเราไม่มีเงินไปหาหมอมันไม่มีหรอกของฟรีน่ะ
เราก็กินตามงบประมาณของเราเนาะ
ใช่ ก็ทำให้คนป่วยหรือว่าคนที่ได้เข้ามารู้จักกับเจลน่ะทำให้เขามีความหวังแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นเยอะมากหาหมอมาทั้งชีวิตแล้วอายุเท่าไหร่ก็ทำแบบง่ายๆไปเลยมันดีขึ้นไหมล่ะแล้วมันมีแรงไหมไปหามาเสร็จมันก็เหมือนเดิมอยู่นั่นแหละกินซองเดียวกินวันนี้มีแรงตอนนี้ไขมันหลุดตอนนี้จะเอายังไงในเมื่อความจริงมันก็คือความจริงพวกไขมันไปหาหมอมาแล้วไปนอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์ที่หมอบอกว่าจะแตกแล้วสโตรกสเตรอะไรน่ะลองกินไปก่อน3 ซองอัดไปก่อนเด้อแล้วพรุ่งนี้ต้องเดินมาเองเด้อไม่เดินไปหานะ เดินมาจริงๆแต่สังเกตดูสีหน้าแล้ว สดใสมากขึ้นเลือดเริ่มวิ่งอันนี้กรณีที่ว่าเราเห็นกันแล้วเราคุยกันคุยแบบเปิดอกไปเลยไม่ต้องไปอ้อม
สุดยอดเลยนะคะพี่อมพรวันนี้เราก็ได้คีย์เด็ดนะคะประโยคเด็ดไปหลายๆประโยคเลยนะคะก็นำไปปรับใช้ให้เหมาะกับของเราได้เลยนะคะก็ขอบคุณพี่อมพรอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.